สวัสดีค่ะ ชื่ออุ๋มนะคะ เป็นเจ้าของร้าน Coffee Please in the Garden นะคะกำลังจะแต่งงานค่ะ ก็อยากที่จะเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดที่ดูดีที่สุดในวันสำคัญของเรานะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ก็เลย จะมาปรึกษาคุณหมอที่ Thera Clinic ค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ แนะนำมาค่ะ ว่าคุณหมอที่นี่มีประสบการณ์สูงนะคะ สามารถให้คำแนะนำความสวยในแบบของแต่ละคนได้ค่ะ ความกระชับของใบหน้าค่ะ โดยเฉพาะด้านช่วงล่างของกรอบหน้านะคะ จะรู้สึกว่าไม่ค่อยกระชับค่ะ
คนไข้ก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรมากมาย แต่เพียงแต่ว่าด้วยความว่าเรากำลังจะเป็นเจ้าสาวเนาะเขาก็อยากได้ความเป๊ะนะคะ ก็คนไข้เนี่ยอายุประมาณสักสามสิบต้นๆนะคะเราปัญหาของคนไข้เนี่ยจริงๆแล้วหลักๆเนี่ยอยู่อยู่ที่ต้องการแบบผิวหน้าที่เป๊ะนะคะ ทั้งเรื่องสีผิวแล้วก็ทั้งเรื่องความหย่อนคล้อยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็เลยจัดการเรื่องความหย่อนคล้อยก่อน เพราะว่าเลเซอร์ที่สำหรับการช่วยยกกระชับใบหน้าเนี่ยค่ะมันอาจจะต้องใช้เวลา คือทำวันนี้เนี่ยอาจจะเห็นผลเต็มที่ที่หนึ่งเดือนหลังจากวันที่ทำคนไข้เนี่ยมี plan ที่จะแต่งงานประมาณเดือนธันวานะคะเราก็เลยแนะนำให้คนไข้มาเริ่มทำ session แรกเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนตุลาเลยนะคะ เป็นเลเซอร์ monopolar อาร์ เอฟ นะคะ ซึ่งกว่าจะเห็นผลเต็มที่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ ช่วง สอง เดือนเนี่ยก็จะตรงกับช่วงประมาณปลายเดือนพฤศจิกาต้นเดือนธันวา ซึ่งก็จะใกล้กับงานของคนไข้พอดีนะคะ เลเซอร์ยกกระชับที่เราทำไปในวันนี้นะคะ นอกเหนือจาก monopolar อาร์ เอฟ เนี่ยเราก็ทำ focus ultrasound ด้วยนะคะ เพื่อที่จะช่วยทั้งเรื่องยกนะคะ แล้วก็เรื่องความแน่นกระชับของผิวหน้าไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ที่เราได้คุยกับคนไข้ไว้เนี่ยนอกเหนือจากการทำยกกระชับใบหน้าแล้วเนี่ยก็ยังคุยกันเรื่องความสม่ำเสมอของสีผิวด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะนัดคนไข้เพื่อที่จะมาค่อยๆทำเก็บไปใน session ถัดๆไปค่ะ